สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับ
ตอนนี้เราอยู่ใน
พี่เตยพานุวิทย์อินทวงศ์อะไรนะ
วาโยแยนนะครับผม ชื่อจริงเลยนะครับผมแล้วผมจะเป็นหัวแถวให้ดูครับผม ไอรอนมึงรออีกไม่ไกล ทุกคนเห็นจมูกผมปะผมโดนต่อยมาเนี่ยเพราะผมจะขึ้นไปซิลไงแล้วคนที่ซิลเขาไม่ให้ขึ้น
เอาขอขอเรื่องจริงครับจะไปโดนอะไรมา
อ่า โดนกระทืบครับว่าคนตีนเกินไป
ขอเรื่องจริงอีกแล้วครับไปโดนอะไรมา
แผ่นแปะจมูกครับ เพื่อให้มันให้อะไรนะหายใจดีขึ้น อืม ไอตัวนี้ชื่อจู่ใหญ่มากๆ
ถ้าใหญ่เท่าสมองก็โอเคครับปกติคนโง่จะหำใหญ่ไม่รู้จริงหรือเปล่า พี่เต้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
สาม อืมอันนี้ก้ำกึ่งก็อันนี้จะกลางๆ อืม แต่ถ้ามาทรงเนี้ยจะกลางๆไม่ใหญ่มาก พี่
ไม่เจอผู้ชายอย่างนี้
ไม่รู้กูต้องไปละ
Drop in a smoke.
Cutting their vision.
วาง
Spike planted.
เฮ้ย ยิงไม่ออก
One enemy remaining.
That's a kill.
เฮ้อ
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้เพื่อนก็ไม่ช่วยดูให้กู
อืม
Reloading.
แล้วเพื่อนมายิงให้กูรออยู่หลังกล่องอ่ะ
ยิงไม่ออกทุกคน ยิงไม่ออกเมื่อ กี้
No radianite for you.
ออกมายิงได้สองนัดแล้วแม่งก็กึกเลยเหมือนแข็งเหมือน
Reload.
โดนในนั่นเปล่าเดดล็อกอ่ะเมื่อกี้หนูโดนเดดล็อกอยู่ตอนนี้
เหมือน ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงไม่ออกอย่างเดียว
Sage, we are the perfect pair.
ไม่มีอะไร
You give life.
มือแข็ง
I take.
เนี่ยกดไปแล้วผมว่าเฟรมไม่ทันมันอะ
มือแข็ง
แต่เพราะมันเพราะมันนัดเดียวเข้าหัวผมไง เลยคิดว่าจอมันน่าจะโดนแล้วอะ
Someone's A.
Planted. Still in sight.
โอ้ยเหี้ยกดไม่ทัน
โอ้ย
Reloading.
Watch your eyes!
Rest.
โหเปาฟินิก
Opponent killed.
One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ย
There.
เงียบเลย
Cutting their vision.
โอ้ยเหี้ยกด E ไม่ไปไอ้สัตว์
ติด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 
Come on, let's go!
Still in sight.
เข้าประตูไปปะ
ไม่นะ
Right here.
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปละ
Bring them down.
ไปแล้วกันไปบินไปดัก ใช่
เอ๋แอบเหม่อหรือเปล่าเมื่อกี้
อืมเปล่าเปล่า
ไอ้เหี้ย
ก็นิดหน่อยพอดีคิดว่าลึกจะไปทางห้องน้ำกันนะอะไรเงี้ยแล้วจะเหล่ตาไปมองแมปหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเพื่อนอยู่ไหนละแม่งหันกลับมาเย้ยไอ้เหี้ยเรตเตอร์แม่งร้อยกว่าอีกเนี่ยเก้าสิบร้อยจอกูร้อยแปดสิบเฮิร์ตไอ้เหี้ย <laughs> frame rate กูวิ่งไปถึงร้อยแปดสิบถ้าบอกว่าผมซื้อจอร้อยยี่สิบถูกๆก็ได้แต่กูก็ซื้อซะแพงมา
Enemy someone there. Spike down A.
โอ้ย เหี้ยเลือดกูเซ็ก
Bring them down.
เซกขอฮิวกูหน่อย
Eliminate. Your duty is not over. One enemy remaining.
อุ้ยหายตัว
มีปืนให้ไหมคะ
นี่นี่นี่ทางนี้
มีปืนให้ไหมคะ
นี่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 
ว้าไม่ทันไอ้เฮียวิ่งมาตั้งไกล
เก้าอี้ผมไหลลงอีกแล้วไอ้สัส
ต้อง ตัวคุณอะไรหรือเปล่า
เก้าอี้ใหม่เก้าอี้เนี่ย
ตัวคุณอะไรชัวร์
เก้าอี้แม่งตาลอด
อยู่นี่อยู่นี่
ใหญ่มากๆโอ๊ย <laughs>
Last player standing.
Cutting their vision.
One enemy remaining.
There.
No peeking. Reloading.
ห้องน้ำ
Last player standing.
อ๋อติ๊กฝั่ง
Clutch.
ไอ้
เมื่อกี้เห็นกำแพงอะ
ว่าใครติ๊กฝั่งนู้นน่ะ
เตยแหละกำแพงอะวางอยู่อะเมื่อกี้อะ
อืม โยนข้ามได้มั้ง
ไม่ใช่เมื่อกี้มันยิงมากำแพงก็จะหายไปละ
Can someone get this?
หรือไม่ได้อยู่
อืม
ไม่ได้อยู่หรือกำแพงเป็นรูก็ไม่รู้
Spike planted.
Still in sight.
โอ้ยเหี้ยไม่ตาย
Last player standing.
อืมเสร็จโลกไปแล้ว
One enemy remaining. You had your fun. My turn.
วัด
ทำไมถึงเลือก
มันมันเลือกไม่ถูกว่าอยากทำอะไรอ่ะ
Feeling sight. Adios, my old friend.
โอเคอยู่ B ด้วย Windows เหมือนโยกมา B กัน
Spike down B. One enemy remaining.
วิอยู่อยู่มาที่เอมาที่เอมาที่เอ เอเอ เอเอเอ
Take hold. Thirty seconds left.
เมื่อกี้เห็นขาวพอดี อืม โอเค
Do not fight us.
เฮียวิ่งมาฐานเรา นี่ shotgun ดัก Jett ไงเฮียแต่แบบเห็น Vandal ล่วงโลภไปหน่อย
มามา
โอเค ยิงดักไปเลย
Bring
อืม
Take hold. Bring them down.
อืมออบล่วง
Spike planted.
กูก็เลือกปืนที่เล่นยากๆเนาะ
ไหลใครวะ
One enemy remaining.
อื ม
Last player standing.
เฮ้ย
ร้อยยี่สิบ
ไอ้เหี้ยออฟไม่ได้ขอใช้ครับไหนๆก็ไหนๆละขอใช้หน่อยไม่เล่นนาน
There.
ไอ้ไอ้
ระวังระวัง
Spike down A. Raise there. Three souls. One enemy remaining.
<laughs> ปอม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 ไหม
Flawless.
ไอ้
Nothing's perfect.
ระวังระวัง
ไม่เก่งไรอัพไอ้เหี้ย
Target down.
Still in sight.
Refreshing.
One enemy remaining.
You had your fun.
Spike down B.
My turn. Spotted.
One enemy remaining.
กูเกิดขึ้นมาทำไม
ไม่เป็นไรเปลี่ยนเป็นฝั่งเป็นฝั่งไปดิ
Cutting their vision. Out of charges.
อ๋อเพื่อนใจ
One enemy remaining.
อยู่ฝั่งนั้น
โอเคโคตรเลิกเลยกูกูอ้อมมาก กูอ้อมมากไอ้เหี้ยอ้อมแมปเลยไอ้สัส
Drop in a
โอ้ย
Spike down B.
We'll catch them.
Last player standing.
ไอ้เหี้ยไม่ช็อตกัน
มันกลัวชักปืนออกไม่ทันหรือมันเดินหนีก่อนเลยไม่ได้ใช้ดวงตาไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ใช่เอเลี่ยนหรืออะไรแล้วโอดินก็ใช้ใช้ไปเถอะ
Roll for initiative.
<laughs> เมื่อกี้ไม่ทัน
<laughs> อ๋อ
Cutting their vision.
Spike down A.
โอ้ยเหี้ยสองสัตว์
Return to dust.
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย ข้ามมิติเลยตายแบบข้ามมิติ
Good
ใช่บ้านกับทางนี้ เฮ้ยได้อยู่ nobody
My ultimate is ready.
nobody จริงๆแหละมึงอ่ะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วน้องเซน่ามา
มันหวาดเสียว
To be immortal.
แล้ว
Come on, let's go!
Bring them down.
Still in sight.
Spike down A.
Plant the spike.
Take hold.
Reloading.
Cutting their vision.
Got the spike.
Our spike carrier's down.
ไม่เห็น เหรอวะ
Spike down A. Last player standing.
ไอ้เหี้ย ที่ไฟบังอยู่อะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันอยู่ เมื่อกี้มันอยู่มุมหนูกำลังวาง
ไฟไฟบังมองไม่เห็นอะ
อืม
ยังหลุดขอบพอดีเหี้ย
The symphony of death.
ฟินิกซ์แม่งไฟตัวเองแท้ๆก็ไม่ทะลุไปดูซะหน่อยเลย
Don't worry, you get
เผื่อคนไม่รู้ว่าทุกคนฟินิกซ์อะมึงโดนไปได้แค่คนเดียวนะไอสัตว์ถ้าปาแบบขวางเพื่อนหรืออะไรแล้วมึงต้องคุมอะมึงจะมาหวังให้คนอื่นเอ้ยเหี้ยไม่เห็นเหรอวะยิงแทนบ้าไอ้เหี้ย กูเดินทะลุไฟไปอย่างเดียวเมื่อกี้
อืมหนูไม่เห็นแต่หนูถือสไปซ์อยู่อะไอ้เหี้ยแล้วหนูก็กำลังวางไอ้สัตว์ฟินิกซ์ก็อยู่ข้างกูไม่ได้ยิงกูวะ
Spike down A.
หืมแม่งดัก
There too. Careful now.
น่ะเห็นปะ
Watch your eyes.
เอา
Spike down B.
Someone's B. I have the spike.
Bring them down.
Spike drop.
My territory! My... I have...
ได้ละ
Where are
ไอ้เคียติดโอ้ย
Like I never left!
Last player standing. Spike down B.
เก็บปืน
Kill.
ไม่ทัน
อืม
จะตายแล้วเย้นิดเดียวร้อยสิบ
ใช่
There.
เก็บไปทัน
Reloading.
Still in sight. Still in sight.
Ultimate is ready.
Going up.
อืมโอรินไอ้เหี้ย
Last player standing.
โอ้ยเชี่ย
อือ
ร้อยแปด
อืม
Fire in the hole!
อืม
Come on, let's go. Someone's B.
I'll find you.
Someone's B.
Mark one. Drop in a smoke.
Planting planting เฮ้ย
I shot somebody.
Someone's A.
ไอ้เหี้ย อยู่ฝั่งนู้น
Spike planted.
One enemy remaining.
โอเค
ทางเดิน เออ
โอเค
เอาดิ
skin แล้วมีแรงเล่น
อย่างเงี้ย
skin ใครวะคิวจอยด้วย
For you.
ของกูเอง
We are Valorant. We are
ตื้อตื้อ
ไปหาเพื่อนได้ เอ้า
อืม
what
Back like I never left!
ไอ้เหี้ยกูรอแม่งไม่หันมา หันแล้วมึงมาเจ็ตมึงแปลกๆนะมึงอ่ะ
Your duty is not over.
ไอ้
Going up.
Back where I belong.
Spike planted.
อืม
Last player standing.
อืม
There, my ult ready.
One enemy remaining.
โอ๊ยเหี้ยเอ้ย
อืมครับเก่งมากครับ
They will cower!
เดทอยู่
You had your fun. My turn.
See nothing.
One enemy remaining.
เค โอ อยู่
There.
อ๋อไม่ใช่ เค โอ นี่หว่าเลส
เชี่ย
พี่หนู
อยู่บ้านมันโอเค
โอเคเออไม่ข่าว
เชี่ยเอ้ยลงเกมอย่างเงี้ยนะ
Overtime. Switching sides.
<laughs>
<laughs>
Many enemies A. Wall raised.
Cutting their vision.
Where are you?
Raise.
Mark one.
Last player.
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
Spike down B.
โอ้ยเหี้ย โอ้ย
Last player standing.
อยู่นี่ยังสองไอ้เหี้ยแม่งฝั่งเราแม่งบุกกันนานมากอะ เตอร์แม่ง
เออ
เตอร์แม่งบุกเดี่ยว เอาชีวิตรอดกูนานกว่าอีกอะ
Defenders win.
จนกูตายอะเพื่อนยังเข้าไปวางกันไม่ได้เลยอะ
อืม
แย่มาก
เพราะผมไม่ได้เล่นสแกนไงปกติคนเล่นสแกนกับผมไงแล้วผมหยิบสแกนมันจะเห็นบ่อย <laughs> อืม
บ๊ายบายทุกคนไปแล้ว
บ๊ายบายทุกคนไปแล้ว
เมื่อยละ มันลงแรงเฉยๆลงจริงด้วยไอ้สัตว์
ลดไปเท่าไหร่ลดไปเก้า
เยอะกระหึ่มอะ
อาหึม
รอบแรกยี่แปดอะเล่นดีกว่าพวกแม่งทั้งหมดอะรู้สึกยี่แปด รอบเมื่อกี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
เท่าไหร่เท่าไหร่ ของผมสามสิบคิดมาก